มาแล้วครับพี่น้อง ชุดนี้ ช่วยโควิด อีกรอบ พี่น้องคนใดว่างเว้นมา ช่วยหน่อยนะครับ
ตอนกิจกรรมคนด้วย
มาลูกสบาย หนักเอาไปกำลัง
ทำไมเอาน้อยล่ะ เหรอ พ่อไม่ให้ยกเยอะเหรอ
ลองดูข้างหลัง อ๋อครับผม
โอ้โห
แม่นะครับอันนี้งวดงวดก่อน งวดก่อนนะครับกี่คน งวดนี่สามสิบบาท